สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีแฟนเพจ สวัสดีพี่ๆหลายกลุ่มทุกคนนะครับ อันนี้ผมคลิปนี้เนาะผมอยากจะเปรียบเทียบให้ดูนะฮะ ก็หลายๆท่านก็เคยเห็นทราบกันอยู่แล้วว่ามันใหญ่ ใหญ่กว่าไข่ไก่เบอร์ 0นะฮะ เนาะ นี่นะครับ กล้อง เทียบกันดูอย่างนี้นะครับ ใกล้ๆจะจับ ใหญ่เท่าไข่ไก่เบอร์ 0หรือใหญ่กว่านะครับ ทีนี้ประเด็นนี้ผมจะให้ดูถึงเรื่อง เนื้อของหอยนะครับ นี่นะครับ เนื้อเขาเยอะมากนะครับ อันนี้เหลืองๆนี่เป็นไข่ของเขานะครับ ตรงนี้ตรงที่นิ้วผมชี้นี่นะตรงนี้จะเป็นไข่ของเขา นะครับ ช่วงเดือนนี้ก็ เขาจะไข่ไปเดือนนึง หยุดไปเดือนนึงอะไรอย่างนี้ประมาณนี้เนาะ เนื้อเขาเยอะมากน่ากินนะครับ ถ้าลวกเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ขี้เขาจะมีนิดเดียวนะฮะขี้ก็จะมีนิดเดียวแล้วก็เนื้อเยอะนะเนื้อนุ่มนะครับ แล้วก็หนุบหนับหวานหนุบหนับนะครับ ไม่ขมไม่คาวนะครับ แต่เมนูที่ผมชอบที่สุดก็คือว่านึ่งโหระพากับตะไคร้แล้วก็กินน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ หรือไม่ก็เผาไฟไปเลยเนื้อเยอะๆนะฮะ เวลาเผาไฟจะถอดออกยากนิดนึงแต่เวลาแกงเนี่ย เวลาที่เราจะแกงนะสับตูดนิดนึงนะครับสับตูดออกนะครับ ประมาณสักเซนหนึ่งสับตูดนี่ออกนะครับ แล้วหน้าเขานี่จะเอาออกก็ได้ไม่เอาออกก็ได้นะครับพอเรามันโดนความร้อนแล้ว พริกเครื่องแกงก็จะเข้าไปแต่ถ้าสับหน้าออกก็ง่ายนะครับเพราะว่าเวลาเราแกงทีนึง มันไม่ได้ใช้เวลาเยอะเหมือนสมัยก่อนแล้วนะฮะเพราะว่าเราแกงทีก็10ตัว20ตัวก็สับแป๊บเดียว ประเด็นก็คือเนื้อเขาเยอะนะครับเนื้อเยอะมากนะครับ พี่ๆท่านไหนที่อยากจะเห็นลักษณะแบบนี้ก็คืออย่างนี้แหละครับ เนื้อเยอะฮะเวลากินนี่เป็นคำใหญ่คำโตสะใจจริงๆสำหรับท่านไหนที่ชอบกินหอยนะครับ